คุย
กลางล่างไป
ขอร้องครับพี่ หมดแล้ว
เอามาให้เกิด
ขอร้อง
ถ้าได้กลางมาสอง
ออกบนออกกลางแล้วพี่ อย่าออกล่างหมดแล้วตังหมดแล้วตังหมดแล้วขอร้อง
ครั้งระวังค่ะ พูดที่
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยเฮีย
7,000เพชรประมาณกี่บาทครับ
skin เนี่ยอะไรเนี่ย
เก้าแรงไม่ขึ้น
มาดิ มาดิ เดี๋ยวโดนหนอ เดี๋ยวโดนหนอ เฮ้ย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 
พัน
เฮ้ย เอาดิ เอาดิ
มาค่าพี่
เอาดิ เอาดิ
บาทครับ
เอาดิ เอาดิ โอ้โหมันฟิก ยังไง โอเคครับ ผมตายเพื่อนเติมไม่ทัน
อื่นหมดไปเท่าไหร่ครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends Bang Bang เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%เยอะมาก มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น วันนี้ครับทุกคนผมจะมาสุ่ม skin KOF ที่เขาว่าแพงที่สุดในบรรดา skin ต่างๆของ
เกลือเกลือเกลือ ค่ะ โกข้างตู้
Mobile Legends นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยมีอยู่ 20,000 เพชรนะครับ เริ่มต้นเราจะได้
เอาเลย ด้วย
1 ตัวเนี่ยเสียกี่เพชรนะครับผมก็ตัวละครที่ผมคาดหวังไว้เนี่ยมีอยู่
เหมาหมด 20,000 เพชร กลาง
3 ตัวนั่นเองนะครับ 1 เลยนะครับคือชู 2 เลยนะครับควินนีเวีย
พี่รู้ใช่ไหมเพชรพี่ที่จะได้คือตัวฟรี 1,505
แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือทอรี่โบกานะฮะก็คือปากิโตะนั่นเอง ซึ่ง 3 ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้ ผมเอาหมด 3 ตัวนี้นะครับตัวไหนก็ได้เลย 3 ตัวนี้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่ได้เล่น mage อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะใช้เพชรทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ในการสุ่มนะครับเรามีทั้งหมดนะครับตอนนี้
ตักเหมาตู้จงบังเกิด ตัวกลางเท่
20,000 เพชรนะครับผมไม่อยากใช้หมดนะผมพูดจริงๆนะผมอยากเอาไปสุ่มอย่างอื่นด้วยอะหลายคนเมื่อกี้นะครับมีเม้นบอกว่าถ้าเราไปสุ่มตัวละครตรงนี้นะครับเราจะได้คารีน่าฟรี
อาจจะไป 30,000
1 ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเอาเลยครับผมปึ๊บ
จงเป็นตะตู้ คาริน่าเสบียงก็ได้นะคะลองสุ่มอันที่6 เอาตัวที่เล่นบ่อยๆก่อนก็ได้
นี่ สุ่มก่อนเลย
สกิน
ได้อันนี้คือตัวที่เขาแจกฟรีนะครับถ้าเกิดว่าเราสุ่ม 10 ครั้งเนี่ยมันจะออกการันตีให้เลยนั่นเองก็คือคารีน่านะครับแต่คือคารีน่ามันไม่ได้ meta อยู่แล้วไงคือเข้าใจไหมคือแบบมันไม่ได้ meta คือแบบมันเล่นยากอ่ะตัวมันอะนะก็โอเคถือว่าเป็น skin ที่แบบอ่ะ 1,500 เพชรเขาให้มาฟรีอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค โอ้ยมันมีฮีโร่ต่างๆได้ด้วยนี่เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่า
แล้วถ้ามีอยู่แล้วจะได้อะไร
ID ของเอกอ่ะมันเป็น ID สมัครใหม่เว้ยคนที่สมัครใหม่และเติมพวกกิจกรรมต่างๆสุ่มอะไรแบบเนี้ยมันได้ skin แล้วก็ได้ฮีโร่ด้วยอ่ะผมมองว่ามันโอเคนะมันคุ้มนะ
รุ่นอาจได้อีกตัว 555 สุ่มทีละครั้งทีได้ไหมคะ แอดแมวตัว .pp
มันก็ไม่แย่นะมันก็ไม่แย่นะโอเค อันนี้คืออะไรอะรางวัล
ใช่ครับ มันได้อย่างอื่น
บิงโกนักสะสมผู้สูงส่งเฮ้ยแล้วผมเป็นนักสะสมผู้สูงส่งแล้วไงแชทเอาดีอุ้ยเหลืออีกขั้นหนึ่งผมเป็นไอ้นี่แล้วเหรอผมเป็นขั้นมหากาพย์ป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อดีกว่าครับทุกคนสุ่มแล้วไม่ได้ซ้ำนะต้องได้บิงโกเรียงรวมใช้ร่วมกัน2ตู้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะหา
เฮียเอกจะมาเหมาคุณนะคะ ถ้ามีสกินคาริน่าอยู่แล้วจะได้ บิงโกดีหน่อย
ตู้ไหนก่อนดีวะแป๊บนึงนะผมกำลังลังเลอยู่ว่ะเอาตู้ไหนดีวะ
มันถึงจะได้หนึ่งตัว
Masha ทอรี่โอ้โหสุ่มครั้งหนึ่ง 2,250 เพชรกูจะหลุดเยี่ยมแล้วก็ก่อนที่ผมจะไปสุ่มต่อนะผมขออธิบายก่อนใครที่อยากจะให้
ทำไม
skin มันถูกลงไม่ต้องรีบเติมแบบเอกนะด้วยความที่ผมเป็นสตรีมเมอร์เราต้องจัดเลยตั้งแต่มันเข้ามาใครที่อยากเสียเพชรน้อยให้คุณรอกิจกรรมเสบียงพรีเมียมมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ skin ที่ถูกลงนั่นเองนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องบ้าเติมตั้งแต่วันแรกไม่งั้นมันจะแพงนะครับทุกคนเอาเป็นว่าไปสุ่มกันต่อมาเลยคือผมขอดูแป๊บโอกาสออกชูกับ garena นี่มันจะมีหรือเปล่าวะวินนีเวียกับไอเนี่ยไอสองตัวเนี้ยคือผมอยากได้ไงส่วนเดียลอต
นอนผมรอเรือออ่าง
เอาไงดีวะเอาไงอะจะเอาปากิโตะก่อนหรือจะเอาชูอะชูโปเรต้องเข้าเลยเอาชูเหรอโอเคโอเคโอเคงั้นผมสุ่มจริงๆผมอยากได้ปากิโตะเว้ยแต่กวินนีเวียก็อยากได้อ่ะโอเคผมเอาตู้นี้แล้วกันไปสุ่มกันต่อครับทุกคน
โรเลต้องเข้า garena จบ 10 ครั้ง คารีน่าการัน
ลุยเลย
ชูเท่ครับ
2,250 เพชรฮึบ
ปากิโตก่อนโอกาสออก1 ใน 3 คารีน่าการันตี10ครั้งแรกช
เออว่ะ เออว่ะ
ู
มัน1 ใน 3เลยนะเว้ยปากิโตะอะ
เดียนหมดออก
เนี่ยมัน1 ใน 3เลยนะเว้ยไม่เอาผมไม่เอาชูผมจะเอาปากิโตะผมจะเอาปากิโตะผมอยากเล่นปากิโตะเหมาหมดเลยผมจะเอาปากิโตะเดี๋ยวชูค่อยเอาทีหลังไปผมเอาวันนี้สรุปผมเอาวันนี้ผมเอาวันนี้สรุปผมเอาวันนี้
ดีนะ โลละ 550 ชูเท่กว่า
ก็เรื่องของคุณดิก็ผมชอบปากิโตะอะทำไมล่ะชูเท่คุณก็เอาไปสิผมจะเอาปากิโตะผมไม่เอาชูไปเลยลุยปากิโตะ
ชูโปรับ เฉ เพราะก็ได้อีกตัวครับ ชู เอาตัวที่เล่นเถิดคุ้มสุด
สุ่มไปแล้วครับจังหวะนี้
ให้ลุ้นมีแต่ตัวเท่ๆ2 ตู้ไปเลยครับ
ตัวอะไรวะอันเนี้ย ลูกซอง ใครวะ
เกลือ
ตัวอะไรอ่ะ
私を待ってた
อ๋อเบียทิกไอ้เชี่ยตัวมันเหมือนเดวิลเมลคายเลยนะพระเอกอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับผมเราได้มากี่
นอน
skin เนี่ยบิงโก โป้งเป้งบิงเฮ้ยอันนี้คือแบบว่าให้ความหวังหรือเปล่าอันนี้คือให้ความหวังหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือให้ความหวังหรือเปล่า
บิงซุคนไข้ผมเอง
เราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับตอนนี้ 1,800 เพชรครับจัดไปครับน้องมาแล้วโตเกียวเฮ้ยไทเกียว
มันยังไม่เข้า มันยังไม่มา ได้สกินการ์ดแล้วสวย มัน
มาแล้วตัวไหนก็ไม่รู้ออโรราปะเนี่ย
ชู
ออโรราแน่ๆนั่นไงมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ ไทเกลียวหนึ่ง
เทลิสลา
สวยอยู่นะไทเกียวมันพันกว่าเพชรเลยนะ
โอ้โหเฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วไม่ให้ความหวังไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วมันให้ความหวังอ่ะตอนนี้นะครับเหลือ 14,000แล้วนะครับกดไปแป๊บเดียวไม่จะหมื่นเพชรแล้วตอนนี้เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยฮึบ
Masha
บอกผมทีว่าได้ตัวอะไร
ครบ 30จะได้สุ่มหนึ่งครั้ง
บอกผมที
มันออกเร็ว
บอกผมที
ปากิโต ปากีโต ปากิโต
อันนี้ปากิโตร่างอันนี้เหรอครับร่างกำลังแบบว่ามีกล้ามเหรอ
ลา ปากิโต
ร่างกำลังมีกล้ามไม่ใช่ปากิโต
ปากิโต ปากิโต
มันไม่ใช่ skin ผมอยากได้ skin เทอร์รี่โฟกัส
สกินมาขาย จะรั่ว 5,555
โหดโอ้แม่งไอ้หลอกให้กูดีใจ
ได้แล้ว ปากิโตออก
โอ้
Masha
เฮ้ย
Masha
ตัวอะไรดีกว่าอะเอาตัวอะไรดีกว่า
ร่าง มาแล้ว
ปิดตาไว้ปิดตาเอาละผมจะกดแล้วนะ 3 2 1
วาเรีย มาแน่ Masha
เฮ้ย
ปากิโต
เฮ้ยตัวอะไร
วาเรีย ปากิโต
เฮ้ยจริงเหรอปากิโตเหรอ
ตัวผู้หญิง
ปากิโตเหรอ
ปากิโต
จริงปะเนี่ย
ปากิโต
เฮ้ย
วาเรีย
จริงเหรอ ผมเปิดแล้วนะ
เฮ้ย วาเรีย วาเรีย เอาใหม่ ไปกัน
เอาตรงนะ
ไปกัน
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนโดนแฟนทิ้งอ่ะผมพูดจริงๆนะเว้ยคือคุณเข้าใจไหมว่าผมเป็น
ได้ ละบางที
main EXP lane ฝั่งซ้าย Masha
ได้ฉัน
เฮ้ย Masha ผมก็เล่นฝั่งขวาปากิโตะกูออกวาเลีย
แล้วออกตัวที่ ใจ 5,555 แต่เอฟเฟกต์มันสวยมากๆเลยนะ
ก็ผมไม่เล่น mage ผม main EXP
หวัดดีค่ะ ก็อย่าให้
วาเลียมันยืน off ได้ไหมล่ะกูหมดไป 8,000 เพชรเนี่ยกูเอาวาเลียไปยืน
บอกรักแล้ว
EXP ได้ไหมล่ะถ้ามันยืน
ใจเย็น
EXP ได้ก็เอาได้อีก
ได้ถ้าพี่เอาไปยืน
โอ้โหได้ด้วย
วาเรีย 55
โอ้โห มาหาปากิโตะหาปากิโตะรอบนี้ผมมั่นใจว่า
ได้ ระยะมันโกง แต่อาจ
12,000 เพชรตอนนี้นะผมได้1ตัวนะผมลบก่อนเราเริ่มที่
ก่อน ได้แตกต่าง
20,300 1ตัวคือ 7,875 เพชรโอเค
มิยะยังเอาไปโรมได้เลย
อ่ะมาผมจดแล้ว
มาช่ามาแน่
1ตัว 7,000 เพชรนะครับไปกันต่อทุกคนหาปากิโตะกดอีก10รอบได้กูชิออนจริงเหรอพี่
สุ่ม มันต้องสนุก ต่อ เกือบเอ่ย
จริงเหรอผมกดเลยนะเอาเลย
อยากได้เธอ มั่วครับ 555
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
Masha
กูไม่อยากได้อ่ะ
รอใคร รอใคร
ไม่ได้อยากได้เหี้ย ต่อเลยเหี้ยกูหมดไป10,000 เพชรแล้วเหี้ย
มาเหมือนเดิมอีก 555
ตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เริ่มที่จุดเดิมอีกละ
คูฟ้า
มิยะโรมได้ตัวอื่นก็ออฟได้ จุดนี้ยอมใจเลยครับ
แล้วทำไมมึงมาออกตรงนี้วะ โอเคเหลือ 8,000 เพชร
ความหวังอีกละ
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยเฮีย
7,000 เพชรประมาณกี่บาท
สกินเนี่ยอะไรเนี่ยต่อเลย
อีก2 ครั้งได้ วงวาน อันกลางต้องมาละ
สกินซ้ำด้วย
มาช่ามาแน่ มาช่า เลี้ยวหลบไหมหน้า เด้ง 5,500
กูจะเอาปากิโตะกูไม่เอา Masha
เลี้ยวหลบจริงด้วย
ปากิโตะปากิโตะ
เพื่อ
ปากิโตะ
Masha มา
ขอปากิโตะขอปากิโตะ
คนดูให้ได้ครับ
ขอปากิโตะ
สงสารแบบสะใจ ขอไป ตา สู้สู้ รอบสุดท้าย ผมอยากได้ skin ยูโรครับ
ตัวอะไร
Masha มาช่ามา
จริงเหรอ
ซ้ายล่าง
อุ้ยยูโดลา
วันนี้คนดูเยอะมาก
โอเคยูโดลา
Masha มา
ตัวอะไรอ่ะ
Masha มา
อันนี้ตัวอะไร
ปากิโตมา
ตัวอะไร
Masha มา ปากิโต Masha มา
อะไร อันนี้ดีใจเหรอ
ก่อน
อันนี้คุณดีใจเหรอ ไม่ อันนี้แล้วคุณดีใจเหรอ หลุด rate เหรอ
มาช่า
เราคุณดีใจไหมอ้าวหลุด rate เหรอ เฮ้ย skin ฟรีเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ท้ายที่สุด
เฮ้ย
ได้คุ้ม
จริงเหรอสองเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย
กดต่อได้ปากิโตดีนี้ คุ้ม คุ้มคุ้มเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าผมซูมอีกหนึ่งรอบนะแม่งเสือกออกกลางล่างกลางบนนะ
5อยากได้เลข 10 ครั้งคุณปาโตเพรชจะหมด อย่างแย่ 555 ไม่เป็นไรคุ้มคุ้ม บิงโกลงตรงกลางจะได้2ตัว ยังไงก็ ถ้าแม่งออก กลางมากลางล่างฮาเลย
Shit what the fuck Shit คุย
เติมอีก
ยัดเต็ม
จุดจบคนด้วงดี เกลืออ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
พุทธลา รถ
เดี๋ยวถ้ามันไปออกล่างสุดนะมึง
การันตี กลางล่างต้องมา กลางล่างมานะ มึง 555 กลางล่างไป
ขอร้องครับพี่
อีก
หมดแล้ว
เอามาให้ได้
20,000 เพชรหมดแล้วพี่
เลิศ
ขอร้อง
ถ้าได้กลางมา 2
ออกบนออกกลางแล้วพี่อย่าออกล่างหมดแล้วตังหมดแล้วตังหมดแล้วขอร้อง
ครั้งระวังค่ะ ที่กลางล่าง
ขอร้อง ตังกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
กลางล่างมาแน่
ตังกูหมดแล้ว
ล่างชัว
เย้
รอบไป 555 เกลือ
ได้เลยเว้ย
แต่เอาจริงคุ้มนะ
เอ้
ออกก่อนบิงโก
เอ้
คุ้มอยู่นะ
20,000เพชร
คุ้ม
โอ้เหลือ900เพชรแล้วครับพี่
ได้ครบ
19,350 ได้ทั้งหมด3 ตัว3ตัวผมหมด
ผมหมด 12,000
12,000เอาคุ้มไหมแชทอันนี้คือคุ้มไหมเอาอันนี้คือคุ้มไหมกูหมดตัวแล้ว 20,000เพชรกูหมดตัว
อันนี้ดูนะ
อันนี้ดูดีใช่ไหมครับ 20,000 ได้ 2-3 ตัว20,000 ได้ 2-3 ตัวอันนี้คือโอเคแล้วปะคุ้ม
คุ้มครับ
โอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะฮะทั้งหมดนะครับ 19,350 เพชรนะครับเราได้ตัวหลุด rate มา1ตัวด้วยก็คือ Masha นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไป
ตู้ต่อไป 50,000สุ่มต่อครับ
ดูกันดีกว่าว่ามันแบบว่าจะสวยขนาดไหนนะ เรามาดูกันนะครับว่า Masha นะครับที่เราสุ่มมาเนี่ยจะสวยขนาดไหนครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่า warp กันก่อนเลยครับนี่ท่า warp เป็นไงล่ะน้องแค่ท่า warp ก็กินขาแล้วอุ้ย ดูดิ นอนแบบเซ็กซี่ด้วยอ่ะท่าวงท่าวาร์ปอะมันมาไง
กลัวออกวาเรีย 555
นี่ skill 2มาดิดูเสียงด้วยมีเสียงด้วยไง
พี่พักกินข่าวก่อนไหม 555
มีทรงมีเสียงด้วยอ่ะผมบอกเลยอู้เสียงตีมันหนักแน่นจัดอ่ะเสียงตีมันฟึบฟึบฟึบอ่ะเสียงตีอ่ะ
มาชาไหน อ้อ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  ขอวาเรีย X 555
เอาแล้วนี่ครับ ultimate เพิ่มเลือดเอาแล้วไงสุดอย่างยอดอ่ะผมบอกเลยมีคนโดนต่อยแน่นอนอ่ะจังหวะเนี้ย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะจ้ะว้าว เฮ้ย
เอก2
เป็นไงล่ะผมกับมันใครเจ็บกว่า นี่ครับเพิ่มเลือดแหวก เฮ้ยจ้ะว้าจ้ะเฮ้ยจ้ะว้า ว้าจ้ะว้าจ้ะไอ้เหี้ยต่อยไม่เข้าเลยมึงวิ่งเร็ววิ่งเร็วน้องวิ่งเร็วน้องวิ่งเร็วน้อง
หนึ่งตัวประมาณกี่เพชรครับ
น้อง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  เอ๊ะจ้ะว้า ว้าว เหี้ยตีนเพียบ มึงมาทำไมกันเนี่ย มันมาเล่นเราสี่ตัวเหี้ยมึงมากันทำไม ยังไงครับ
หมดตู้ไหมครับ
ยังไงครับหมายถึงทีมกูเนี่ยยังไงครับเนี่ยเอา
กดประหยัดบวกดวงดี
มาดิต่อยตัวนี้ต่อยตัวนี้สวย สวยหัวจ้ะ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 หัว ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
งบที่เขาหมดได้มา 3 สกิน
วิ่งวิ่ง อุ้ยอุ้ยมันช็อตมันช็อตหนูมันช็อตอีก
หมดตู้ครับเพชรก็หมด
เพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย ดีมากดีมากน้องวู้ฮู้ไปเร็ว แหน่ ยังรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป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  ก็ถือว่า skin มันค่อนข้างที่จะแบบของดีนะ ไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่งก่อนมาตามเราไม่ทันหรอกตัวมันใหญ่ปึ๊บหลบด้วยเป็นไงล่ะ โดนผมแบบว่าล็อกหลบไง
เศร้าแรงไม่ขึ้น
มาดิมาดิเดี๋ยวโดนหนอเดี๋ยวโดนหนอใครโดนใครโดนน้องใครโดนคือแบบว่าจะมา solo queue ผมมันไม่ได้นะเลือดกู3หลอดนะเว้ย
เห็นแมวจังเลยน่ะ
เฮ้ยสวย นี่ไง มาดิ แล้วผมมาแล้วไง แล้วผมมาไง โดนผมต่อยอ่ะเจ็บปะล่ะเฮ้ย skin มันสวยนะผมชอบนะอันเนี้ยผมว่าแบบโอเคนะตอนแรกผมแบบอยากได้ปากิโตะอะแต่พอแบบผมจับตัวนี้แล้วรู้สึกว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่า skin มันโอเคนะผมชอบนะ skin แบบนี้
ที่บอก
เฮ้ย
ดูน่ากลัวไหมครับพี่
สวย
ผมเล่นมาแล้วชนะหลายตาติดเลย น่าจะเพิ่งโดนปะกี้เองเลยนะ
โอ้ยอย่า ช่วยด้วย
Masha แค่โดนคลิปตีก็จะตาย
มิวสิกส่งค่าเผือกแมว 20 บาท
โอ้ตาย
พี่เมื่อ
ไหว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 เกมนี้ยังไงก็ไหวครับชิวชิวชิว
พันครับ
เฮ้ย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 
เกม
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
Masha พี่
เอาดิเอาดิ
บาทครับ
เอาดิ
แบบนี้
เอาดิ โอ้โหมันฟิก ยังไงโอเคครับ ผมตายเพื่อนเติมไม่ทัน
สรุปหมดไปเท่าไหร่คะ
สวย หมดไป 19,000 เพชรครับ3ตัว นี่เห็นบ้าไหวไอดีเทลดูไอดีเทลยิงดูดิ
เขาแบนแบบนี้ไม่ได้นะ
ดูไอดีเทลดูไอดีเทล
ที่อื่นบางช่องยังสอดรายได้หลักเลย
ดูไอดีเทล ไอดีเทลแบบซอย เฮ้ย เวอร์จะจัดนี่ผมได้ critical แล้วมันไม่มีใครไหวกับเอกอะเดี๋ยวดูนะต่อยตัวละที จังหวะนี้ยังไงหลอดปล่อยล่างด้วย ว้ายเดินมาเช็คทำไมเนี่ย มันอยู่ตั้งนานแล้วทำไมไม่มา กำลังไปเพื่อนกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเพื่อนกำลังวิ่งไปเพื่อนกำลังวิ่งไปเพื่อน โอเคตายหมดแล้ว เฮ้ยเพื่อนเอาจริงเหรอมันไม่ไหวแล้วเฮ้ย โอเค ไปหนึ่งคิวหนึ่งคิว มันคงไม่มีคนเช็คหรอกนะตรงเนี้ย ผมมั่นใจเลยว่าน่าจะไม่มีคนเช็ค
รอเติมวันที่ 6 กับ
เดี๋ยวป่ามันต้องเดินมาตรงนี้เว้ย ฮะ ชูเอาเลยเหรอ
ตัดกำลังก่อนเจอนารูโตะ
ถ้าเพื่อนจะใส่มันก็ต้องเอาว่ะ โหติดทีน้อยลงเลยนะ
Masha ตอนก่อน5
มาดิ มาดิ
หลังๆมาเนิบ
สวยไหวไหวไหวสู้ได้ อย่า ยังไม่เสียเกิด สู้ได้สู้ได้สู้ได้คือไอ้กูชิออนมันกำลังพยายามหาช็อต TikTok อะแต่ต้องขอโทษด้วยนะน้องน้องโดนพี่ solo queue ไป2ตัวแล้วนะน้องยังจะหาช็อต TikTok อีกเหรอคือถ้าน้อง solo queue พี่ได้น้องกล้าเอาไปลงด้วยเหรอครับพี่ถามเฮ้ยชูชูโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันเดินดูชูมันเดินโอ้โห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  โอ้โหเอาดีเอาจริงเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเอาจริงไม่เอาไม่รู้ว่าเพื่อนกูต่อยแล้วอะ
ออกดาบสี เจเน่เอสมาชา
มาดิมาดิ มาดิพี่ไปพี่ไปน้องพี่มาพี่มา มา โดนต่อยโดนกูต่อยสวยสวยสวยเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน ให้เลเทลยิง สวย ผมต่อยผมมีเกิด
แขนชิ้นครับ
ผมมีเกิด ผมขอเบ่งพลังเพิ่มเลือดย่ามาผมเบ่งพลังแล้วสวย
ตั้งใจ
ชนะ เราชนะเว้ย
โห
เราชนะเว้ย ว้าวมาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Victory!
เชี่ยเราชนะ นี่ขนาดผมเล่นยังไม่ถึง 10 เกมนะตัวเนี้ย
ทำไมเรามาวนกันนะ
เช
เวท skill สวยจัด
ี่ ย หรือมันอาจจะเป็นเพราะ skin ใหม่ ที่ทำให้เราชนะอย่างนั้นหรอ โอ้โหมาครับ Masha skin KOF ครับผมทุกคนเอาเรื่องไหมครับตัวนี้
ขนาดใช้พลัง 0. แว็กซาน่าอันติสวยมาก
ผมสุ่มหลุด rate มาครับผมใครที่มีบิวดีๆนะครับ หรือมีวิธีการเล่นเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยแจกจ่ายกันได้สอนเล่นได้นะครับ
ปีนี้เบียร์จะมาไหม
ทุกคนสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะครับผมอันนี้ก็มารีวิว
ตัวมันก็นะที่คอมโบได้ด้วย
skin ให้ดูนะว่ามันสวยไหมก็สำหรับผมเนี่ย
ข้ามมัวแต่มองโรตม
skin ผมให้ 8เต็ม 10 เลยคือด้วยความที่โมเดลมันเนี่ย
สนับสนุนที่เอกได้
มันอาจจะแบบมีเอฟเฟกต์ไม่เยอะ แต่สิ่งที่ผมชอบเนี่ย คือมันเสียงพวกเสียงเอฟเฟกต์อะผมชอบ เสียงตี เสียง combo skill อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้น่าเล่นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่โมเดล skin ของมันอาจจะไม่คมไม่อะไรมาก แต่ก็สวย
มันใหญ่ ความเบิ่มของผม
เออ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็ใครที่คิดจะเอา skin Masha ครับก็สามารถสุ่มได้นะครับ
ด้วยความที่พี่เอกผมยกเลยให้ 8 เต็ม
อันนี้ตัวผมมันหลุด rate ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรอีกนะครับผม บ๊ายบาย